นะครับทำความรู้จักกับการฝึกตั้งสายโดยไม่ใช้เครื่องตั้งสายนะครับ ในที่นี้จะขออธิบายหลักการง่ายๆนะครับมาดูกันเนาะ คลิปนี้จะไม่ยาวนะครับไลน์นี้ก็จะไม่ยาวเหมือนกันนะครับทีนี้ เราจำหลักการง่ายๆครับสายที่หนึ่งก็คือสาย E เนาะสายหนึ่งคือสายนี้เนาะ เล็งเป้าไว้นะครับที่สายตรงนี้นะครับสายหนึ่งสายสองสายสามนี่เวลาเราบิดเราจะได้บิดถูกนะครับสายหนึ่งจะเล็กที่สุดเรียงขึ้นมาสายสองสายสามนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นหมุดของสายสี่สายห้าแล้วก็สายที่หกนะครับทีนี้หลักการต่อมานะครับพอเราเล็งสายได้แล้วนะครับให้ทุกคนนะครับมากดที่สายช่องที่ห้านะครับอ่ามาดูคุณตัวจะเริ่มตั้งจากสายแรกก่อนสายหนึ่งคือตัวนี้ สายหนึ่งนะครับมันจะตรงกับสายสองช่องที่ห้าตรงนี้ เวลาเรากดเสียงนะครับสายหนึ่งเป็นโน้ตตัว E หรือโน้ตตัวมีนะอันนี้จำไว้ด้วยนะครับเผื่อเอาไปใช้ในการใช้เครื่องตั้งสายนะครับมันจะเร็วกว่านะครับแต่ว่าเราลองมาฝึกอย่างนี้ก่อนก็ได้นะครับเพื่อฝึกหูตัวเองว่ามันมันถ้าเราไม่มีเครื่องตั้งสายเราจะทำยังไงนะครับอ่ะดูนะครับสายหนึ่งจะเป็นโน้ตตัว E หรือโน้ตตัวมีนะครับ แล้วก็มาดีดตัวนี้ครับสายห้า นะสายสองช่องห้านะครับมี เวลาฟังเสียงมันจะมีทริคนิดนึงนะครับถ้ามันไม่ตรงมันจะขึ้นเสียงมันจะกวนกันนะครับสมมติอย่างนี้ สังเกตไหมอันนี้คุณดันคุณตัวดันสายสองขึ้นนะครับ เห็นไหมครับเสียงมันจะวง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 ฟังอีกที นะครับแต่ถ้าตรงมันจะดังงี้ครับ มันจะสมานกันเลย นะครับนี่ครับสองสายเนาะ แต่ถ้าไม่ตรงกันมันจะดังเงียบ อ่า โอเคไหมพอเข้าใจเนาะอ่าทีนี้ ต่อไปสายที่สามครับ อ่าเราจะตั้งอยู่คู่กับสายที่สองเราจะคู่กับสายที่สามโดยสายที่สองนะครับ เราจะไปกดสายที่สามช่องที่สี่นะครับดูนะตรงนี้มันจะเป็นโน้ตตัว B นะครับ B เนาะสายที่สองอันนี้ก็สายที่หนึ่งอ่าตัวจะเขียนให้อย่างนี้ก็ได้ สายที่หนึ่งนะครับสายสองสายสามสายสี่สายห้าสายหกครับจำไว้ว่าสายที่สองมันจะเล็กสุดนะครับอ่าสายหกมันจะใหญ่ที่สุดขนาดของสายนะ นะครับ ถ้าตัวขึ้นอย่างนี้ก็คือเหมือนเรากดอย่างนี้นะครับอ่า แปลงสารนิดนึงนะครับเดี๋ยวคนงงเนาะสายที่หนึ่งตัวนี้นะครับไล่ลงมาอย่างนี้เนาะ อ่าวิธีเขียนนะครับ ต่อไปครับสายสองครับ ตั้งกับสายสามช่องที่สี่ ตัวนี้คือโน้ตตัว B นะโน้ตตัว B นะหรือโน้ตตัว T เองถ้าตรงนะครับมันจะเสียงเดียวกันครับ อ่าเนี่ยค่อนข้างกลมกล่อม ถ้าไม่ตรงมันจะดังเงียบ มันจะดังวงวง เห็นไหมครับถ้าตรง อ่าจำไว้นะสายที่สองนะครับจะตั้งกับสายที่สามช่องที่สี่ต่อไปสายที่สามครับคือสายนี้ครับ อ่าเล็งไว้นะสายนี้คือโน้ตตัว G นั่นเองนะครับเราจะมากดช่องห้าครับกับโน้ตสายที่สี่นะครับสายที่สามตั้งคู่กับสายที่สี่แต่ว่าเรากดสายที่สี่ช่องที่ห้านะครับอ่ะกดไป ตรงนี้จะเป็นโน้ตตัว G แล้วโน้ตตัวซอนนะครับ อันนี้ก็ตรงกัน เสียงจะกลมกล่อมนะครับ ดีดดูทีละตัวก็ได้ แต่ถ้าไม่ตรงครับมันจะเป็นอย่างนี้ครับ สังเกตไหม มันจะเสียงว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 งอ่า อ่าตัวดันสายขึ้นเพื่อให้ลักษณะที่เห็นนะครับเป็นเป็นเสียงที่เพี้ยนดูนะครับต่อไปครับสายที่สี่ครับ เราจะตั้งคู่กับสายที่ห้า ตรงนี้นะ ช่องที่ห้าครับตรงนี้จะเป็นโน้ตตัว D นะครับ D หรือโน้ตตัวเลนั่นเองอ่าดูนะครับ อ่า เสียงที่ตรงจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ อ่าถ้าเสียงไม่ตรงมันจะเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ อ่าต่อไปครับ เราจะตั้งสายที่ห้านะครับเป็นโน้ตตัว A นะครับเราจะตั้งคู่กับสายที่หกซึ่งเป็นโน้ตตัว E นะครับแต่ว่าเราจะมากดตรงนี้เป็นโน้ตตัวลา สายที่หกนะครับ อ่าถ้าตรงจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ อ่าคือตัวรู้สึกว่าสายหกจะไม่ตรง อ่าเป็นสูงไปเนี่ยนึง อ่าเริ่มเห็นไหมครับ อ่า นะครับถ้าไม่ตรงครับอ่ากดตัวลองหมุนดูสายหกเสียงต่ำเนาะจะฟังยากอ่าถ้าหมุนให้เพี้ยนต่ำเลย เนี่ยครับไม่ตรง ถ้าอยากให้ตรง อ่า เริ่มแล้วหรือว่าสายที่หกกับสายที่หนึ่งมันเป็นเสียงมีกับ E เดียวกันเนาะเราลองดีดพร้อมกันเลยก็ได้นะครับอ่าสมมติคุณตัวดีดสายหกกับสายหนึ่งพร้อมกันครับ อ่าอย่างนี้เนาะ คุณตัวจะตั้งให้สายหกเท่ากับสายที่หนึ่งครับ นะครับ อ่าทีนี้พอได้แล้วนะครับเราดีดดูสักคอร์ดหนึ่งนะครับเราจะรู้ว่าคอร์ดนั้นตรงไม่ตรงอาจจะดีดดูคอร์ด G ก็ได้ อ่า E minor C D นะครับเนี่ยพอใช้ได้แล้วทีนี้เราก็เช็คสายโดยการตีคอร์ดเลย อ่า อ่า ฝึกอย่างนี้นะครับเราก็จะรู้ว่าอ๋อหลักการตั้งแบบง่ายๆนะครับแล้วก็วิธีเช็คเสียงนะครับโดยประมาณเนาะอันนี้คือโดยประมาณนะครับทีนี้มาสรุปกัน อ่าสิ่งที่เราจะรู้ข้อแรกคือหนึ่งเราต้องจำเสียงก่อนว่าสายที่หนึ่งคือเสียงอะไรสายที่สองคือเสียงอะไรสายที่สามคือเสียงอะไรสายที่สี่คือเสียงอะไรสายที่ห้าคือเสียงอะไรแล้วก็สายที่หกคือเสียงอะไรถ้าเรารู้สายแล้วนะครับเราก็มาอ่าทำการกดนะครับสายสองจะตั้งคู่กับสายอ่าสายหนึ่งจะตั้งคู่กับสายสองช่องห้า เสียงมีเนาะต่อไปสายสองจะตั้งคู่กับสายสามช่องสี่ อ่า ต่อไปสายสามจะตั้งคู่กับสายสี่นะครับกดช่องห้า โน้ตตัวเลนั่นเองนะครับต่อไปสายสี่จะตั้งคู่สายห้าช่องห้าโน้ตตัวเล อ่าเมื่อกี้โน้ตตัวซอนเนาะตอนนี้โน้ตตัวเล แล้วก็สายที่ห้าจะตั้งคู่กับสายที่หกช่องห้าเหมือนกัน คือโน้ตตัวลา อ่าคุณตัวรู้สึกว่า อ่า อ่านะครับมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับก็ลองดีดดูครับ อ่าได้ไหม เรียกว่าเล่นคอร์ดในดู นะครับ นะครับถ้าได้ลักษณะนี้ก็แสดงว่ากีตาร์ของท่านนะครับก็จะตรงเสียงระดับหนึ่งนะครับตรงเสียงระดับหนึ่งลองเอาไป ลักษณะ อ่าเพลงลักษณะแบบนี้ไปใช้ดูเนาะลองลองเอาลักษณะการตั้งแบบคงตัวไปใช้ดูนะครับฝึกตั้งบ่อยๆ นะครับหรือว่าดีดช้าๆก็ได้ถ้าเราฟังไม่ออก เต้แนวเต้แนวเต้แนวเสียงเดียวกันนะครับ อ่า อ่า นะครับพอได้แล้วนะครับมันเราก็มันก็จะเป็นเสียงนี้นะครับทีนี้หลักการก็ง่ายๆอีกอย่างหนึ่งก็คือการนับเสียงนะครับถ้าสมมุติว่ารู้แต่เฉพาะสาย E เราจะไม่รู้สายอื่นนะครับเราก็นับไปทีละแบบนี้ก็ได้สาย E จะนับขึ้นไปอย่างนี้นะ E นะครับ นับไปหาตรงนี้นะ E อ่านับไปหาคอร์ด B นะอ่าสายสองเนาะ E F G A B นะครับมันนับไปห้าเสียงครับ E F G A แล้วก็ B นะตรงนี้จะได้ตำแหน่งของสายที่สองนะครับทีนี้นับอีกสายสองนับอีกห้าเสียงครับ B C D E F นะครับแล้วก็ G นะครับ B C D E F G ก็จะได้เสียงที่สามครับ ห้าไหมหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าเหมือนกันนะครับ ต่อไปครับสาย D ครับ แล้วก็นับ G นะครับ G A B C แล้วก็ D นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ ก็จะได้ D อ่าโทษทีเนาะคอร์ด B มันจะนับไปหกเสียงนะ B C D E F G นะครับนับตัวมันเองนะครับต่อไปครับนับจาก D ไปนะครับ D E F G A นับไปห้าเสียงก็จะได้ สายที่ห้านะครับต่อไปสายที่ห้ามานับ A B C D E นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าก็จะได้ สายที่หกนั่นเองนะครับอ่า เราก็นับหลักการนี้ก็ได้สมมุติเราไม่รู้ทุกสายเรารู้แค่สายหนึ่งนะครับนับมาห้าเสียงนะครับ จากสายสี่นับมาหกเสียงครับจากสายสามก็นับมาห้านะครับจากสายสี่มันก็นับมาห้าแล้วก็จากสายห้าหกก็นับมาห้าเสียง นะครับหลักการนี้ก็ได้เราจะได้ดูโน้ตในหลักการของสายที่เปล่า นะครับอ่ะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ นะครับก็ขอลากันไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ